ทุกคนค่ะมาดูกระเป๋าหนังปลากระเบนแท้เซตสีชมพูเซตนี้กันเลยนะคะ เป็นเซตที่มีความสวยโดดเด่นน่ารักสะดุดตามากเลยค่ะ เริ่มต้นที่กระเป๋าใบใหญ่ก่อนนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายทรงไดมอนด์คาดปลากระเบนสายพันธุ์หนาม ขนาด 12.5 นิ้วสูง 7 นิ้วหนา 5 นิ้ว ราคาใบนี้อยู่ที่ 4,300 บาทเท่านั้นค่ะ สวยเงาแวววาววิบวับมาก ปลากระเบนสายพันธุ์หนามเม็ดไข่มุกใหญ่เรียงตัวสวย โดดเด่นเล่นไฟที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะใบนี้ใหญ่ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ใช้ปลากระเบนมากถึง 6 ตัวด้านหน้าด้านหลัง รวมไปถึงฝากระเป๋าด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้โห สวยไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน มาต่อกันที่กระเป๋าสตางค์นะคะ มีรุ่น3พับปลาเต็ม แล้วก็กระเป๋าสตางค์ซิปเดี่ยวปลาเต็ม ใช้ปลาตัวใหญ่เม็ดไข่มุกใหญ่สวยเงาแวววาวมาก กระเป๋ายาว 2 รุ่นนี้ขนาด 7.5 นิ้วสูง 4 นิ้ว ราคาใบละ 1,400 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่กระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ ใบนี้ 3 พับเล็ก ราคา 990 บาท แล้วก็ US คาดปลากระเบน สายพันธุ์หนามใบนี้ 850 บาทนะคะ ชอบใบไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะ นี่เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆจะได้กระเป๋าหนังปลากระเบนแท้ไปไว้ครอบครอง ถืออวดถือโชว์ถือออกงานโดดเด่นที่สุดจ้า